สำหรับใครที่มีตัวเกม FIFA 2022 นะครับ แล้วยังไม่อยากย้ายไปเล่น FIFA 2023 นะครับ อยากเล่นแบบอัปเดตตลาดนักเตะครบๆนะครับ รวมไปถึงชุดแล้วก็รองเท้าเท่ๆคูลๆนะครับ สามารถทักเพจโอ้ My Ball นะครับ หรือว่าคุณบอลธีรพัฒน์นะครับ รับลง mod นะครับ รวดเร็วสะดวกและที่สำคัญครับ คุณบอลเนี่ยเขาคุยดีมากๆเลยครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปลองติดต่อดูนะครับ เพื่อความสนุกในการเล่นเกมฟุตบอลนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันครับ ในเกม FIFA 2022 ครับ ณ สนาม เอทิฮัด สเตเดียมครับ เจ้าบ้านครับ Manchester City พบกับ ฟูแล่มครับ โดยคู่นี้จะแตะกันในวันเสาร์ที่ 5 ครับ เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ก็เออร์ลี่บราวน์ฮาแลนด์ครับ จะได้ลงเป็นตัวจริงด้วยครับ player ที่น่าจับตามองครับ เป็นเควินเดอบรอยครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับ Manchester City ก็เอาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับ ส่วนทางฟูลแลมครับเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตัน0-0 ครับ เป็นเกมนัดที่ 15 ของฤดูกาลครับ มาดูผู้เล่นของทางฝั่ง Manchester City ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันครับ กองกลาง 2 ตัวครับ ลาป็อกกับรูเบนดิอาสครับ ไควอลเกอร์ ชาวคอนเซโลครับ เล่นเป็นแบ็ก 3 ประสานกองกลางกุนโดกัน เควินเดอบรอยครับ แล้วก็โรดี้ครับ 3 ประสานหน้าเป็นฟิลโฟเดน เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ แล้วก็เบรโตซิวาครับ ทางฟูลแลมครับ เป็นแบเลโนครับ เอมบาบู
For attending the Etihad Stadium.
ดิออฟโทซิน แล้วก็
Enjoy the match.
เคอร์โซวาครับ กลาง 3 ตัวก็เป็นทาง เอาเป็นกลาง 2 ครับ เป็นเลสกับปาริญญาครับ มีดานิเอลเจมส์วิลเลียนครับ กองหน้าเป็นมิโตวิชครับ เกมเริ่มครับ ณ สนาม เอทิฮัด สเตเดียมครับ เจ้าบ้าน Manchester City มาในชุดสีฟ้าครับ ส่วนฟูลแลมมาในชุดสีขาวดำครับ ปอลินยา คันเซโลครับ ขึ้นกลางสูงแล้วตัดบอลไว้ได้ครับ บอลมาอยู่ที่กุนโดกัน แล้วเบอร์นาโดมาที่ฮาแลนด์ จ่ายมาที่กุนโดกันเดอะบอยซัดแล้วเป็น1-0ครับ นาทีที่ 4 ครับ Manchester City ขึ้นนำจากลูกยิงไกลของเควินเดอะบรอยครับ เป็นฮาแลนด์ครับจ่ายให้กุนโดกันแล้วเดอะบอยครับซัดเข้ามุมครับ ขอไปครับเป็นเดอะบอยซัดเข้ามุมครับหมดสิทธิ์เซฟครับสำหรับเรโน่ อันดับตารางในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับเป็น Manchester City อยู่อันดับที่
Goal for Manchester City,
2 มี 29 แต้มครับ
number 17,
ส่วนฟูลแลมอยู่อันดับที่
De Bruyne.
10ขออภัยครับอยู่อันดับที่ 7 นะครับมีอยู่ 19 แต้มครับ สถิติการเจอกันนะครับ 5 นัดหลังสุดเป็น Manchester City ครับเอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดครับ รีดจ่ายมาที่วิลเลียน แล้วบังออกหลังครับชาวคอนเซโล นี่ครับเป็นจังหวะเดอะบรอยครับยิงเลียดเข้าไปมุมเสาแล้วครับ หมดสิทธิ์เซฟครับ เฮนเดอร์สัน เล่นสั้นมาที่ ชาวคอนเซโล บอลอยู่ที่ รูเบนดิอาสครับจ่ายขึ้นมาที่ฮาแลนด์ บอลอยู่ที่กุนโดคัน
Will the owner of the silver hatchback with the license plate GR55JKK please contact your nearest security guard?
คายว อลเกอร์ บอลอยู่ที่โรดี้ ถึงกับ ทางฮาแลนด์เลยครับ
Thank you.
แล้วฮาแลนด์ ตัดสินใจยิงเองแล้วบอลฉลับครับเรโน่ปล่อยออกหลัง นะครับจังหวะเห็นพื้นที่โล่งครับแล้ว ฉลับทางโทซินออกครับ แล้วจะเป็นลูกเตะมุมของทาง Manchester City โดยฟิลโฟเดนครับ โฟเดนอยู่ที่บอลแล้วเปิดขึ้นมาติดริดครับแล้วเตะสกัดออกไปก่อน เบอร์นาโดครับเก็บบอลได้ แล้วเลี้ยงขึ้นมาเองครับ ยังเลี้ยงอยู่ครับแล้วล็อกเข้าในเปิดแล้วเป็นฮาแลนด์ชาร์จลูกแรกติดครับ แล้วเป็นซ้ำก็ติดทางเรโน่อีกครั้งครับ แต่ยังได้บอลอยู่ครับ Manchester City แล้วโดนสกัดครับบอลมาอยู่ที่ดานเนียลเจมส์ส่งที่ปานิญา โทซิน ทางริชครับขึ้นมาทางอันเดรเปเรล่าครับ เห็นตรงกลางมาที่มิโตวิช จ่ายมาที่เอ็มบาบูแล้ว ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับ ก็ ล้ำจริงๆครับ ครึ่งตัวครับสำหรับเอ็มบาบู เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับของทาง แมนซิตี้ แอนเดอร์สันเปิดมาแล้ว ยังได้อยู่ที่กุนโดกัน เบอร์นาโด คายวอลเกอร์ ลาป็อก เดอะบลอยหยอดมาดาน่าครับ บอลอยู่ที่เอ็มบาบู แล้วโดนสกัดโดยเดอะบรอยครับแล้วฮาแลนด์แทงมาให้เดอะบรอยซัด ติดเซฟของเลโน่ครับ แล้วจังหวะ อีกครั้งของเควินเดอะบรอยครับ ซัดไกลลูกนี้เป็นปลายมือเลโน่ครับ เป๊ปก็ทำท่าผิดหวังเล็กน้อยครับ แล้วจะเป็นลูก corner ของทางฟิลโฟเดนอีกครั้งครับ โฟเดน มองแล้ว เปิดโค้งๆแล้วเป็นเดอะบรอยครับได้โคครับแต่บอล ลอยข้ามคานไปเลยครับ ก็โอกาสเยอะจริงๆครับวันนี้สำหรับเควินเดอบรอย เลโน่ครับเตะยาวขึ้นมา ติดหัวลาป๊อกครับ บอลอยู่ที่ฮาแลนด์ จ่ายมาที่กอนโดกันบอลอยู่ที่ฮาแลนด์ครับ แล้วฮาแลนด์หยอดมาทางโฟเดน โฟเดนยังเลี้ยงอยู่กลับมาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์บางบอลอยู่ครับ แล้วยังได้ต่อแล้วซัดเองติดเซฟทางเลโน่ครับ บอลกลับมาอยู่ที่ฟูลแลมครับ แล้วอันเดเปเรล่าครับจ่ายมาทำชิ่ง 1-2 ครับแล้ว ยังขึ้นไปบอลอยู่ที่ดอนนี่เจมส์ ส่งมาที่เปเรล่ายิงติดบล็อกครับ แต่บอลทางฟูลแลมยังได้อยู่ครับ แล้วปริญญาจับไกลลูกนี้แต่เป็น ป๊อกก็ไป ได้ฟาวล์ครับ บอลยังได้อยู่ทางแมนซิตี้ครับ ลาป๊อกเปิดมาติด บอลอยู่ที่เควินเดอบรอย ส่งคืนมาที่ฮาแลนด์ครับ บอลอยู่ที่โฟเดนจ่ายเข้าไกลกุนโดกัน แล้วฮาแลนด์ครับยังเล่นสั้นอยู่บอลมาอยู่ที่กุนโดกัน กุนโดกันจ่ายให้ แล้วเป็นจังหวะล้ำหน้าครับของทางเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ครับเป็นโอ้โหแล้ว หนึ่งช่วงตัวครับ แต่ถือว่าทำเกมขึ้นมาได้ดีครับสำหรับกุนโดกันไขว้มาลูกนี้ครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งครับว่าคู่นี้จะเตะคืนวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนครับ เวลา 22 นาฬิกา ก็จะมี เตะพร้อมๆกันครับ ทั้งหมด 4 คู่ครับ เป็น Nottingham Forest ครับ เจอกับ Brentford Wolverhampton ครับ เปิดบ้านเจอกับ Brighton Manchester City เจอ Fulham ครับคู่นี้ แล้วก็มี Leeds United ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบอร์นมัธครับ ฟิลโฟเดน เออร์ลิง บราวฮาแลนด์ บอลอยู่ที่เดียบ แล้ว บอลถึงมิโตวิชที่มาแต่เป็นคันเซโลครับที่เร็วกว่า วอลเกอร์ บอลอยู่ที่กุนโดกัน กุนโดกันเลี้ยงบอลขึ้นมาครับแล้วจ่ายมาที่เบอร์นาโด เสียบอลครับบอลอยู่ที่แดเนียลเจมส์ คืนมาที่โตซินครับ เราเปิดยาวมาก็เสียครับ แล้วจังหวะนี้เบอร์นาโดเบิ้ลไกลมา โทซินครับยังสกัดไว้ได้ครับ โรดี้ เดบรอย ครับยังหาคนส่งไม่ได้ครับ เอาเลี้ยงกินแดนมาที่ เดบรอยเข้าในให้ฮาแลนด์จ่ายมาที่กุนโดกันซัดเลยครับ แต่ติดเซฟทางเลโน่ครับ แล้วกรรมการเป่าจบเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็น Manchester City ที่ขึ้นนำจากลูกยิงนาทีที่ เป็นลูกยิงของทางเควินเดอบรอยครับ นาทีที่ 5 เท่านั้นนะครับ ก็ มาติดตามเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ก็กลับมารับชมการถ่ายทอดสดครับ ในเกมที่ Manchester City ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลม แล้วเกมเริ่มมา ฮาแลนด์ครับ จิ้มมาแต่ก็เสียบอลครับ บอลอยู่ที่อันเดเปเรล่าครับ แล้วเปเรล่าจ่ายมาที่เมโตวิชลองซัดครับ แล้วซัดอีกทีก็ติดครับ แล้วสุดท้ายเป็น ล้ำหน้าครับ จังหวะล้ำหน้าของทางดานนี่เจมส์ ก็นอกจากคืนวันเสาร์นะครับ ก็จะมีคู่บิ๊กแมตช์ ถึง 2 คู่นะครับ ในคืนวันอาทิตย์เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับ ส่วนสเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับ คายวอลเกอร์ ลาป็อก บอลยังทำเกมอยู่ของแมนซิตี้เลยครับ ฮาแลนด์จ่ายให้เดอะบรอยครับ แต่ว่ายาวไปถึงโทซิน เป็นจังหวะสวนกลับของทาง ฟูลแลมครับ ลีด บอลมาอยู่ที่วิลเลียนคลึงบอลอยู่แล้วคลึงหลบมาได้ครับ แล้ววิลเลียนจ่ายให้มิโตวิชส่งคืนวิลเลียนแล้ว เป็นลูกตีเสมอของทางฟูลแลมครับ วิลเลียนครับขึ้นมาเองลูกนี้ครับต้องยกเครดิตให้ครับ คลึงบอลหลบกองหลัง Manchester City มาหลายคนเลยครับ ก่อนที่สุดท้ายจะ เป็นมิโตวิชครับที่คืนบอลให้ จิ้มเข้าไปง่ายๆครับ เป็นครึ่งหลังที่ฟูลแลมครับได้ประตูตีเสมอจากทางวิลเลียนครับ เป็น1-1ครับ
Fulham goal, scorer number 19, Willian.
เข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับ บอลอยู่ที่ฮาแลนด์ครับมาที่ฟิลโฟเดน ฮาแลนด์คืนมาที่เดอะบอย บอลอยู่ที่ กุนโดกัน แล้วเสียบอลมาที่เปเรล่าครับ เปเรล่า จ่ายขึ้นมาทางปาลินยา แล้วซ้ายวิ่งไม่จ่ายครับบอลอยู่ที่ ลีด แล้วคืนมาที่มิโตวิชครึ่งบอลอยู่ แล้วซัดลูกนี้ก็ออกนอกกรอบครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับก็ทาง Manchester City ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดครับ ส่วนทางฟูลแลมนะครับก็จะ เปิดบ้านเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ กลับมาสู่เกมครับยังเสมอกันอยู่1-1เราเบอร์นาโดครับเดาะบอลอยู่ครับ จ่ายมาที่โรดี้ เห็นช่องแล้วจ่ายมาไกลครับ บอลอยู่ที่ฟูลแลม เฮมบาบู ทางรีดครับจ่ายขึ้นหน้ามาที่เปเรล่า บอลจ่ายเสียมาที่ฟิลโฟเดนครับ คืนกับ ตรงกลางครับกุนโดกันกับเบอร์นาโดครับ แล้วกุนโดกันเห็นเดอะบลอย เสียบอลครับบอลอยู่ที่รีด อันเดรเปเรล่าครับ20 นาทีสุดท้ายของครึ่งหลังเลยครับ เมโตวิชหยอดขึ้นมาติดคาเซโลครับเตะสกัดขึ้นมาก่อน แต่ยังได้บอลอยู่ครับสำหรับฟูลแลม พอเรา ต่างคนต่างจ่ายเสียนะครับ บอลอยู่ที่ เปเรล่าจิ้มตามน้ำมาครับ แต่ก็ยังเข้าซองของเอเดอร์สันครับ แล้วเอเดอร์สันเล่นช้าครับ จ่ายมาที่ลาป็อก คายวอลเกอร์ คืนมาที่เอเดอร์สันเคลียร์ไปเลยครับ แล้วบอลมาอยู่ที่วิลเลียนเข้าช่องแล้ว ติดเซฟครับ เป็น จังหวะบุกรัวๆครับของทางฟูลแลม ลูกนี้ วิลเลียนครับยังเลี้ยงขึ้นมาอยู่ แล้วจ่ายมาสุดท้ายเป็นติดเซฟเอเดอร์สันครับจากลูกยิงของเมโตวิช โอ้แล้ว 2-3 จังหวะเลยครับที่ฟูลแลมมาฮึดเอา ปลายเกมครับ เอเดอร์สันต้องโวยเพื่อเลยครับ
Substitution for Fulham. Coming off the pitch,
แล้วมีการเปลี่ยนตัวเอาอีกายกุนโดกันออกครับ
number 6, Harrison Reed.
แล้วส่งเควินฟิลิปครับ
Coming onto the pitch, number 10, Tom Cairney.
ลงมาแทนครับ ส่วนทางฟูลแลมก็เปลี่ยนทอมเชนี่ครับ เปิดมาเข้ามือของทางเอเดอร์สันครับ เราเปิดไกลมาที่วอลเกอร์ แล้วสาดยาวมาจากรูเบนดิอาสครับ แล้วบอล เกือบจะถึงครับ โดนสาดกลับมาครับบอลยังได้อยู่ที่แมนซิตี้ คายวอลเกอร์ บอลอยู่ที่เดอบรอย บอลกลับมาที่วอลเกอร์ วอลเกอร์จิ้มมาทางคาเซโลเลยครับ แล้วเปิดเข้ากลางก็โดนสกัดไว้ได้บอลอยู่ที่มิโตวิช เปเรล่า บอลอยู่ที่ดานเนเจม ดานเนเจมเลี้ยงมาอยู่ครับแมนซิตี้ครับ โดนกดดันอย่างหนักเลยครับ เปเรล่าสองผู้เล่นเก่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วบอลอยู่ที่ทอมเชียนี่ครับ ยิงก็ โอ้เรามีจังหวะเข้าช้าครับแต่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ คายวอลเกอร์จ่ายขึ้นมาด้านหน้าที่เบอร์นาโดครับ เบอร์นาโดคืนบอลกลับให้วอลเกอร์ตัดเข้ากลางแล้วยิงด้วยซ้ายของฟิลิปครับแต่เหมือนจะเป็น ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ วิลเลียนครับมา โดนใบเหลืองย้อนหลังครับจากจังหวะนี้ครับเป็นการเข้าด้านหลังฟิลิปครับ เรามีการเปลี่ยนเอาคายวอลเกอร์ออกครับแล้วก็เสริมแนวรุกอย่าง ริยาดมาเลสครับ บอลอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โตซิน เอ็มบาบู แล้วมาอยู่ที่เชนี่ ปอลินยา จ่ายบอลเสียมาที่เดบรอยครับ แล้วเวลาบาดเจ็บก็หมดลงครับ กรรมการเป่าจบเกมครับ Manchester City ครับเสียแต้มสำคัญไปครับ ทำให้จบเกมเสมอกันไป1-1ครับ มีจังหวะ ได้บอลได้ประตูเร็วนะครับจากเควินเดบรอยนาทีที่5ครับ แต่ก็มาโดนวิลเลียนครับตามตีเสมอได้ก็ จบเกมไป1-1ครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมการแข่งขันจำลองใน FIFA 2022 ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ